วันนี้นะครับ ก็จะมาสอนนะครับ การซ่อมนาฬิกาแขวนนะครับ ที่จริงก็ไม่ได้ซ่อมอะไรหรอกครับ อันนี้เขาเรียกว่านาฬิกาพวกนี้มันจะมีเครื่องมาขายนะครับ เครื่องของมันจะมีทั่วไปนะครับ แถวๆร้านขายอะไรนะครับ หรือว่าร้าน gift shop นะครับ บางร้านนะครับ แต่บางร้านก็ไม่มีนะครับ มันจะเป็นเครื่องแบบนี้นะครับ เครื่องนาฬิกาทั่วไปนะครับ ประมาณ ไม่ต่ำกว่า 70-80% ครับจะเป็นรุ่นนี้แบบนี้หมดนะครับ รูปแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบ เดินแบบเร็วอย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ กับเดินค่อยๆเดินนะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ เดินติ๊ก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 อย่างนี้ครับสองอย่างนี้มันจะเปลืองฐานไม่เท่ากันนะครับ ส่วนใหญ่แบบที่มันไปแบบนี้นะครับ แบบราบลื่นแบบนี้นะครับ คล้ายๆว่าเดินราบเรียบนะครับ แบบนี้จะเปลืองนะครับ ถ้าไม่ชอบความเปลืองก็เล่นอีกแบบนะครับ คือว่าเดินแบบใช้เข็มกระดิกนะครับ ติ๊ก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 แบบนี้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่ามันค่อยๆเดินนะครับ มันจะไม่เปลืองครับ แต่เรื่องความเงียบนี่ก็พอๆกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ประเภทเดินเรียบๆแบบนี้นะครับ จะเงียบกว่านะครับ ทีนี้ วันนี้ก็ มีคนแก่นะครับ ที่รู้จักกันนะครับ ฝากโทรศัพท์มานะครับ โอเคเลยนะครับ ก่อนไหนก็ไหนๆก็จะลองลงคลิปเลยก็รับอาสานะครับ หาเครื่องมาซ่อมให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะมา ให้ดูนะครับ อย่างเรือนนี้นะครับ ที่เขาให้มาฝาก มาให้ทดลองซ่อมนะครับ อันนี้เข็มไม่เดินนะครับ เข็มด้านหน้าไม่เดินนะครับ อันนี้เข็มด้านหน้านี่จะไม่เดินนะครับ อันนี้ มันก็เป็นอีกอาการหนึ่งนะครับ อาการของเครื่องนี้คืออาจจะมีอะไรติดขัดด้านในนะครับ เพราะว่า ผมเอาหูนะครับ ค่อยๆฟังที่ด้านในด้านหลังครับ จะมีเสียงดังอยู่นะครับ คือเอาง่ายๆก็คือเครื่องทำงานนะครับ แต่เฟืองไม่ทำงานนะครับ นะครับ จะซูมให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับ นะครับ สังเกตนะครับ ถ่านอะไรก็โอเคหมดนะครับ เครื่องมันดิ้นครับ อันนี้ครับ ดังครับ กิ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับ ซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ เฟืองทำงานนะครับ แต่มันไม่ไปนะครับ ถ้าจะแกะมาซ่อมนี้คงน่าจะเป็นคลิปหน้านะครับ เพราะอันนี้ขี้เกียจแกะมาซ่อมนะครับ ผมก็ต้องเอาเครื่องใหม่ ใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ ความละเอียดสูงครับ ที่จะแกะเฟืองต่างๆ แล้วมาให้ดูนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่ก็พอซ่อมได้นะครับ ทีนี้ก็อันนี้จะให้เปลี่ยนเครื่องให้ดูก่อนนะครับ แบบนึงนะครับ อันนี้ได้เครื่องมาแล้วนะครับ เครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ได้มาใหม่นะครับ อันนี้ได้ ร้านแถวๆเชียงใหม่นะครับเป็นร้านประเภท gift shop นะครับนี่ครับ เป็นเครื่องแบบนี้นะครับ เราก็เอาเครื่องตัวเนี้ย ใส่แทนเครื่องนี้นะครับแต่เครื่องนี้เดินคนละอย่างนะครับ ของเขานี่เป็นประเภทเดินเรียบแบบนี้นะครับแต่เครื่องใหม่นี่เน้นประหยัดนะครับ เป็นแบบเข็มกระดิกนะครับนี่ครับแบบเข็มกระดิกนะครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ มาถอดยังไงก็ถอดไม่ยากนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ นี่ครับ เราต้องมีตัวนี้นะครับ ไขควงแฉกนะครับนี่ครับ คว่ำลงนะครับนี่ครับ มันจะมีน็อตอยู่นะครับนี่ครับอยู่แถวขอบนาฬิกานะครับถ้าเป็น รุ่นไหนก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่า 70-80% นะครับส่วนใหญ่จะมีน็อตนี่ครับอยู่รอบๆตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าเรือนสี่เหลี่ยมไม่ว่าเรือนวงกลมนะครับยังไงก็ต้องมีน็อตยึดนะครับ หมุนออกเลยนะครับ หมุนออกครับหมุนออกเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนี่ครับให้ชัดดูชัดๆนะครับ กุญแจแฉกนะครับแบบนี้นะครับเป็นกุญแจหัวแฉก อันนี้เหมือนกับมีรอยแกะมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขาไปแกะมา เพื่อทำอะไรนะครับ รอยการแขวนน็อตนี่มีอยู่นะครับ แต่เครื่อง ยังไม่ได้ผ่านการเปลี่ยนนะครับ เพราะคงไม่มีใครนะครับที่จะซื้อเครื่องมาเปลี่ยนนะครับถ้าไม่รู้แหล่งนะครับ แล้วก็เป็นของคนแก่ด้วยครับ คงจะไม่มีใครไปหาซื้อเครื่องครับถ้าคนไม่รู้จักร้านจริงๆก็จะหายากนะครับตัวนี้ ดูจากเครื่องนี้จะเป็นของมันมาเลยนะครับตัวนี้นะครับ สงสัยแกะแล้วทำไม่ได้ครับเลยประกอบใหม่นะครับ ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดคลิปไม่ชัดนะครับเสียงไม่ชัดมีเสียงกงเสียงไก่นะครับเพราะบ้านเลี้ยงไก่นะครับ ไก่พื้นเมืองนะครับ เพราะว่าตัดต่อคอมไม่เป็นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับตัดต่อคอมไม่เก่งครับ ใช้กราฟิกไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยคลิปผมอาจจะมี CG นะครับ <laughs> นะครับ ใช้กราฟิกนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้มันยังไม่ต้องนะครับ เขาเรียกว่า คลิปถ่ายแล้วลงเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่เก่งคอมนะครับนี่ครับ จะให้ดูนะครับตรงนี้นะครับจะมี เขาเรียกว่า นี่ครับ เข็มวินาทีนะครับนะครับ เข็มนาทีแล้วก็เข็มชั่วโมงนะครับอะไรก็ว่าไปนะครับ ครับ แล้วค่อยๆถอดออกทีละเข็มนะครับ เข็มวินาทีออกก่อนนะครับมันอยู่ด้านบนนะครับ แทบทุกเครื่องนะครับแทบทุกเครื่องนะครับอยู่ด้านบนนะครับเข็มวินะครับ นะครับ แล้วก็เข็มนาทีนะครับนาทีนะครับดึงครับไม่ใช่มีอะไรยึดนะครับมันแค่สวมไว้ให้เฉยนะครับสวมไว้ในบ่าพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีบ่านะครับนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปก็เข็มชั่วโมงนะครับอยู่ท้ายสุดครับ มันจะใส่แทนกันไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามัน ส่วนใหญ่เข็มชั่วโมงนี่รูจะใหญ่ครับก็อยู่ด้านล่างนะครับล่างสุดบ่าล่างสุดครับใหญ่รองลงมาแล้วก็เข็มวินี่จะเป็นแกนนะครับมันเล็กอยู่แล้วนะครับ นะครับรูของเข็มวินะครับจะเล็กนะครับ มันจะเสียบกับแกนตัวนี้นะครับด้านกลางนะครับครับ ยังไงมันก็สลับใส่กันไม่ได้นะครับ มันจะมีน็อตยึดอยู่นะหนึ่งตัวนะครับส่วนใหญ่นะครับ บางทีก็เป็นน็อตกลมๆนะครับบางทีก็เป็นน็อตเหลี่ยมนะครับ แล้วก็หมุนออกแค่นั้นเองนะครับ ถ้าหมุนยากก็ใช้คีมนะครับ นะครับ หมุนออกเลยนะครับ นี่หมุนมาแน่นนะครับ วันหน้าผมจะมีวิธีการเลือกนาฬิกานะครับ ว่าเลือกเครื่องยังไงนะครับหรือว่ายังไงวันนี้ก็จะให้เทคนิคไปอย่างนะครับเวลา วิธีเลือกนาฬิกานะพยายามอย่าเอาตัวนี้เป็นกระดาษนะครับ เนี่ยเวลามันเป็นกระดาษมันจะ โดนแดดหรือว่านานๆไปมันจะยกนะครับ และทีนี้กระดาษตัวนี้เวลามันฟูขึ้นมานะครับมันจะไปติดกับเข็มวินาทีนะครับตัวนี้นะครับ ทำให้เข็มไม่เดินได้นะครับแล้วมันไม่สวยครับนี่ครับเห็นเวลาโดนแดดไหมครับเห็นป่ะครับ คือทุกยี่ห้อนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นกระดาษมานี่ ผมจะเว้นๆนะครับจะเลือกด้านในที่เป็นพลาสติกนะครับที่เขาหล่อมาเลยนะมันจะทนกว่านะครับ นะครับเราก็เลือกไปนะครับนะครับ ทุกยี่ห้อก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาสอนเทคนิคการเลือกนะครับวันนี้ก็ให้เทคนิคไปดูหนึ่งอย่างก็คือว่าเวลาเลือกครับอย่าเอา ด้านหลังที่เป็นตัวเลขนะเป็นกระดาษนะครับ นี่ครับ มันยกได้นะครับนี่ครับ ทีนี้เอาเครื่องออกเลยนะครับ ครับยังไงครับอย่างนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับเราก็แค่ถอดเครื่องมันจะเป็นรูเฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้ครับ ครับอันนี้คือเครื่องครับเดี๋ยววันหน้าอาจถ้าว่างๆอาจจะมาทำรีวิวหรือว่าแกะดูด้านในนะครับต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ใช้หัวคิดก่อนนะครับ เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เราได้เครื่องใหม่มานะครับ นี่ครับเราก็เอาใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่เราแขวนนะครับ สังเกตนะครับ เราต้องเอาถ่าน ไว้ด้านล่างนะครับ นี่ครับรางถ่านนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็วางเข้าไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับวางไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ หงายขึ้นมานะครับ นี่ครับ เราก็ใช้น็อตตัวเดิมนี่แหละครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับ ล็อกเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปไม่มีอะไรมากครับหมุนเข้าไปเลยนะครับ ครับเข้าไปนะครับ ครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ บางทีก็เอามือหมุนก็ได้ครับไม่ใช่ใช้แรงอะไรเยอะนะครับมันแค่เข็มเดินเฉยๆนะครับเราก็แค่ล็อกนิดเดียวพอครับเวลาแกะเอาได้แกะยาก สักเกลียวสองเกลียวนะครับ ทีนี้นะครับ นาฬิกาพวกนี้เวลาซ่อมมันจะมีปัญหาหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับเวลากาวมันยกครับมันชอบ ติดเข็มวินาทีนะครับการตั้งต้องให้เข็มวินาทีห่างจากตัวกระดาษนะครับ แล้วก็ เข็มที่เราใส่เป็นตัวแรกก็คือเข็มตัวนี้นะครับ เข็มชั่วโมงนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับเป็นสีดำนะครับ เราก็ต้อง ใส่เข้าไปก่อนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ กลัวเดี๋ยวกลัวตรงนี้แตกมันเก็บก่อนนะครับ ไปเก็บไว้ก่อนเขาจะแตกได้นะครับ ค่อยเอามาให้ดูต่อนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะตั้งไว้ที่ เวลาเที่ยงนะครับหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดปุ๊บก็ปรับให้เป็นเที่ยงนะครับ นะครับมันจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นกระดาษนะครับ นี่ครับมันชอบติดนะครับนี่ครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยมันรำคาญตรงนี้นะครับที่มัน เวลาซ่อมแล้วมันไม่ค่อยเดินเดินช้าเดินฝืดมันเพราะมันติดไงครับอย่างเงี้ย นะครับ เราก็ดัดเข็มนะครับมันขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับให้มันลอยๆแบบนี้นะครับถ้ามันเยอะไปเราก็กดลงนิดนึงนะครับให้มันลอยๆนิดนึงนะครับ นะครับ สังเกตระยะห่างนะครับ ให้ปลายเข็มกระดกห่างจากตัวนิดนึงไม่ให้มันติดกระดาษนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ พอปัญหามันมีเราก็ต้องแก้นะครับ นี่ครับ ถ้าโดนกระดาษมันก็จะเดินไม่ไปนะครับ แล้วก็ใส่เข็มวิ พูดผิดนะครับ ตัวนี้เป็น ตะกี้ เป็นเข็มชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเข็ม นาทีนะครับ ครับต้องขออภัยนะครับพูดผิดนะครับ ชั่วโมงนะครับตัวนี้ชั่วโมงนะครับ และก็นาทีนะครับ เทียบเข้าไปนะครับ แล้วก็วินาทีนะครับตามด้วยวินาทีนะครับ เวลาถ่ายคลิปสดมันไม่ได้ตัดแต่งก็อย่างนี้ครับพูดผิดพูดถูกได้นะครับนะครับ ก็ว่าไปนะครับแบบนี้นะครับ ถ้ามันหลวมนะครับ เราก็หนีบเข็มตัวนี้นะครับนิดนึงนะครับ นี่ครับเพราะบางทีมันแกนมันอาจจะไม่เท่ากันเราก็หนีบนิดนึงนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับนี่ครับ นี่ครับเข้าไปนะครับ เสียบปุ๊บนะครับ เราก็ต้องมาตั้งอีกหนึ่งรอบนะครับให้เข็ม ทั้ง3อย่างนี้นะครับห่างจากกันนะครับไม่ให้มันโดนกันนะครับ นี่ครับ นะครับ สังเกตนะครับ ด้านล่างนะครับ ชั่วโมงนะครับ เข็ม นาทีนะครับ ด้านบนสุดเข็มวินะครับ มีระยะห่างที่ประมาณนะครับ2 มิล2 มิล2 มิลนะครับประมาณราวๆคร่าวๆนะครับประมาณนะครับ นี่ครับ แต่มีเข็มหนึ่งนะครับที่มันงอนิดนึงครับเดี๋ยวก็ดัดขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับเดี๋ยวเล็บดัดนะครับ เราทำอะไรต้องละเอียดนะครับ นี่ครับ นะครับ ทีนี้ก็โอเคนะครับ เข็มด้านล่างสุดนะครับ มันงอลงด้านล่างนิดนึงนะครับมันไม่ค่อยสวยงามนะครับ แล้วก็ไขควงเสียบเข้าไปนะครับ สะกิดนะครับสะกิดขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้มันสวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็ แบ่งเท่าๆกันนะครับ ทีนี้ก็สวยงามนะครับ ระยะห่างก็พอๆกันแล้วนะครับ ทั้งด้านท้ายทั้งด้านปลายนะครับนี่ครับ นะครับ ทีนี้ก็เป็นการลองฐานก่อนนะครับเพื่อที่เราจะใส่กระจกนะครับถ้าเวลาใส่กระจกไปแล้วมันจะลองฐานมันก็แกะยากนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ กำลังหาฐานอยู่นะครับ เพราะถ้าเราเอาฐานของเขามาใส่บางทีฐานเขาอาจจะอ่อนนะครับ บางทีเราก็อาจจะ มางมกับปัญหาเดิมๆเอ๊ะทำไมมันเดินไปตรงนะครับเราแก้ปัญหาไปเลยนะครับเอาฐานใหม่ใส่นะครับไม่ต้องเอาฐานของเขาใส่นะครับ เพราะบางทีเขาบอกแผนใหม่ฐานใหม่นะครับ เราไม่ต้องเชื่อนะครับเวลาเขาเอามาซ่อมมาอะไรนะครับ เพราะบางทีใหม่เขาใหม่เรามันคนละอย่างบางทีเขาอาจจะใช้มานานนะครับแต่ไฟมันจ่ายไปแล้วนะครับ เวลามาโดนเครื่องให้เราซ่อมไปใหม่บางทีมันวิ่งไม่ดีเดี๋ยวปัญหามันจะไม่จบนะครับ เดี๋ยวเขาจะว่าให้เราอีกนะครับ ได้ฐานมาแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ เดินไม่เดินก็รู้เรื่องกันนะครับ สำหรับมือสมัครเล่นอย่างเรานะครับ นะครับ ทีนี้ก็ภาวนาให้มันตรงนะครับ ภาวนาให้ตรงนะครับ ตอนนี้ณเวลาตอนนี้นะครับที่ทำคลิปตอนนี้นะ 10:50 นะครับ เราก็ตั้งไปนะครับ 10:50 ครับ โดนหรือเปล่านะครับ สังเกตนะครับนี่ครับ เข็มวิกับเข็มที่มันโดนกันนะครับเราต้องแก้นะครับเนี่ยครับมันโดนกันนะครับมันเคลียร์เข็มวินะครับตัวนี้ครับ นี่ครับมันเคลียร์เข็มวินาทีนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันเคลียร์เข็มวินาทีนะครับนี่ครับเนี่ยที่บอกว่าเวลามันซ่อม มันต้องตั้งนะครับมันดันเข็มวิไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ นี่ครับเอาเข็มวิขึ้นนะครับ ปึ๊กเลยครับนี่ครับ ให้มันลอยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ไม่โดนแล้วนะครับเข็มวิไม่โดนแล้วนะครับต้องให้มันลอยนะครับ ให้มันลอยด้านบนนิดนึงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ต้องเช็ค ด้านล่างนะครับโดนหรือเปล่านะครับ ถ้ามันโดนแล้วก็กระดิกขึ้นนะครับ พอเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็ต้องใส่กระจกมันจะแกะยากนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวลอง ตั้งเข็มลองหมุนดูก่อนก็ได้ครับเราไม่อย่าเพิ่งตั้งครับ ลองหมุนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยดูเวลาใหม่ตั้งใหม่หมุนได้หลายรอบนะครับ มันติดหรือเปล่านะครับ ติดกระดาษหรือไม่นะครับ ทำอะไรมันต้อง 100% นะครับ ความผิดพลาดเราต้อง น้อยที่สุดนะครับ เมื่อก่อนนี่เคยแกะรถแกะอะไรนะครับเวลาถ้าเราซ่อมพลาดนะครับหรือว่าเราใส่อะไรผิดพลาดนี่บางทีมันอันตรายนะครับประเภทล้อรถ ประเภทอะไรนะครับ เช่นคอมพิวเตอร์นะครับเวลาซ่อมผิดนะครับ บอร์ดไหม้อีกนะครับ จ่ายไฟผิดพลาดเสียบผิดบอร์ดช็อต CPU เจ๊งครับทุกอย่างมันต้องเป๊ะๆนะครับใส่มั่วไม่ได้ครับ ถ้าไม่รู้ไม่ต้องไปใส่นะครับ ฟังไว้นะครับ ถ้าเราไม่รู้จริงเราไม่ต้องไปใส่นะครับประเภทไฟฟ้าต่างๆนะครับ มันอันตรายนะครับ อันนี้มันแค่นาฬิกานะครับแล้วก็หมุนๆไปนะครับ นะครับด้านล่างมันไม่โดนนะครับไม่โดนกระดาษนะครับ ด้านล่างไม่โดนกระดาษนะครับ ถ้าเข็มด้านบนไม่โดนกันนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ด้านล่างไม่โดนกระดาษนะครับ นี่ครับ เข็มด้านบนไม่โดนกันนะครับ แล้วก็เข็มวิ ไม่โดนนะครับ ทั้งหัวทั้งหางนะครับเข็มวิไม่โดนนะครับ ก็คือจบนะครับ มีอะไรมากนะครับ ถ้ามันโดนแล้วก็กระดกเข็มวิด้านหลังขึ้นนิดนึงนะครับ มันยากตอนตั้งเฉยๆครับ ให้เข็ม ที่มันหมุนอยู่ นะครับมีระยะห่างนะครับ อย่าให้มันโดนนะครับ ลองหมุนอย่าหมุนรอบเดียวหมุนเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แต่โอเคแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวรอเข็มวิมานะครับ นี่ครับ นี่ครับเข็มวิห่างจาก นี่ครับ นี่ครับห่างกันเรียบร้อยแล้วนะครับไม่โดนกันนะครับ นะครับ โอเคนะครับตั้งเวลาเลยนะครับ อีก6นาทีนะครับ 11 โมงนะครับ โอเคเลยครับ ทีนี้ก็ เอาด้านหน้ามันมาเลยนะครับ ด้านหน้าครับ ครับ ถ้าเรามีเวลานะครับ เราก็สามารถ ล้างกระจกอะไรก่อนก็ได้นะครับแต่นี่มันทำคลิปนะครับนี่ก็ ถ้าอะไรเปื้อนๆนิดหน่อยก็จะปัดๆนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวมัน จะไม่ทันการนะครับ ปัดไปก่อนนะครับแต่ถ้าว่า ให้ดีนะครับ ล้างเลยครับ ล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับล้างด้วยซันไลต์นะครับแล้วกระดาษหนังสือพิมพ์เช็ดนะครับหรือว่าน้ำยาเช็ดกระจกให้ใสนะครับ ทีนี้เราก็อันนี้มันไม่เปื้อนมากครับเราก็เอามือปัดๆก็ได้ครับนี่ครับ ให้มันสะอาดพอครับเพราะว่ามัน ก็ไม่ถึงกับสกปรกมากนะครับ ขันนะครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ลองแขวนไว้ภาวนาให้เครื่องที่เราซื้อมานะครับ ดีนะครับเพราะว่าเครื่องไม่ใช่ว่าจะดีทั้งหมดนะครับ บางทีซื้อมา 5-6 เครื่องเสียไป2เครื่องก็มีนะครับ ก็ต้องกลับไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับอันนี้ซื้อมาทำรีวิวมาซ่อมมาให้ดูเฉยๆครับ ทำสนุกๆนะครับเพราะเดี๋ยวไม่มีอะไร ให้คนชมคลิปนะครับ ผมก็จะหาอะไรมาให้ทำเรื่อยๆครับทำมาอะไรแปลกๆใหม่ๆก็มาให้ดูนะครับช่องอาหารทำอาหารให้ดูอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มือใหม่นะครับ พยายามหาข้อมูลนะครับต่างๆนะครับ ผมไม่ใช่ช่างซ่อมนาฬิกานะครับ ทีนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาสอนซ่อมนาฬิกานะครับโดยการเปลี่ยนเครื่องด้านหลังนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีนาฬิกามาใหม่ก็จะเอามาแกะให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับไม่ยากนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับถูกใจ ก็ว่ากันไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ